หนูตื่นเช้าเพราะเก็บที่นอน พับ ผ้าห่ม
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับห้องเรียนครูดาวนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้พยัญชนะไทยนะคะ ทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนะคะกอไก่ถึงฮอนกฮูกไปอ่านกันเลยค่ะ
กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง ฆอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ฉอฉิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี สอโซ่ล่ามตี ฉอกระชือคู่กัน ยอหญิงโสภา ดอชฎาสวมพัน ตอประตักหุนหัน ฐอฐานเข้ามาลอง ทอนางมณโฑหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็กตั้งนิมนต์ ตอเต่าหลังตุง ถอถุงแบกหน ทอทหารอดทน ธอธงคนนิยม นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจัง ภอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบเหงา ษอฤๅษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า รอจุฬาผ้าผยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต
อ่านจบกันไปแล้วนะคะกอไก่ถึงฮอนกฮูก เด็กๆทุกคนเก่งมากค่ะ สำหรับวันนี้ห้องเรียนครูดาว ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ